13 สิงหาคม 2025 วันนี้มีศึกชิงเจ้ายุโรปครับแชมป์ยุโรปเล็กและยุโรปใหญ่มาพบกันครับเปเช่จะดวลกับสเปอร์ครับแชมป์ UCL ดวลกับแชมป์ยูโรป้าครับในรอบตี 2เดี๋ยววิเคราะห์กันคู่แรกเลยคาราบาวครับยังมีอยู่ครับวันนี้เดี๋ยวไปไล่เรียงครบทั้ง7คู่วันนี้เดี๋ยวไปกับติด้วยกันกับ7คู่วินตรงนี้ครับสำหรับผลงานใน week ที่ผ่านมาไปดูวันจันทร์กันหน่อยครับว่าจบลงอย่างไรนะสำหรับปักหมุดวีวันจันทร์เนี่ยให้ตัวเต็งไป4คู่ครับโดยคู่แรกก็คือเฮลซิงกิชนะขาดลอยเลยนะกับอีเวสขาดลอยแบบไม่น่าเชื่อเหมือนกันครับถล่มไป5สกอร์เลยสำหรับ HJK ผลงานดีซะงั้นครับในบ้านเอาชนะอีเวสไปได้ 5-1 ส่วนคู่ถัดมาก็คือ F Box ครับตีไปที่สกอร์สูงนะเพราะว่า F Box เนี่ยมักจะเอาชนะวานาโมได้ไม่เกินลูกหนึ่งซึ่งเมื่อวานเนี่ยวันจันทร์ครับคืนวันจันทร์เนี่ยพวกเขาออกมาต่อที่ลูกครึ่งก็ผลออก 2-2 ครับทีนี้จบที่เข้าวินกินเต็มเพราะว่าไปที่สูง 3.25 อามาดาร่าครับก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่ยันไว้ได้คือให้บอลลองไป3คู่เลยและคู่ถัดมาเนี่ยก็เป็นอาเมียงครับที่ตีให้ลองไปทางฝั่งฝรั่งเศสนะพบกับแรงจบ 2-2 ครับคู่นี้กินเต็มไปทั้งหมด4คู่ด้วยกันครับสำหรับค่ำคืนวันจันทร์สนใจรับแนวทางแบบนี้กับตีเนี่ยก็มาเจอกันได้ครับลิงก์ในคอมเมนต์ใต้คลิปแอดมาเป็นเพื่อนกันทักเข้ามาสอบถามได้เลยเพียงเท่านั้นก็สามารถรับแนวทางจากตีได้ทุกวันแล้ววันนี้ฝากกดถูกใจแล้วก็ Subscribe หากกดแล้วก็ไปลุยกันเลยดีกว่าครับกับ7คู่วินวันนี้เกมแรกที่ Blue Energy ครับเกมนี้เตะกันที่อิตาลีนะแต่เป็น2ตัวแทนจากฝรั่งเศสแล้วก็อังกฤษครับเปเชจะพบกับท็อตแนมฮอสเปอร์รอบตี 2ครับเกมนี้ยูฟ่าซูเปอร์คัพรอบชิงเพราะว่าเป็นเกมเดียวครับแชมป์ UCL พบกับแชมป์ยูโรปาลีกผลงานของเปเช่ครับพวกเขาลงเตะล่าสุดก็กับเชลซีเลยนะในฟีฟ่าคัพเวิลด์ครับรอบชิงชนะเลิศครับแพ้เชลซีมา 3-0 6 เกมท้ายในชนะได้ 4 แพ้ 2 เป็นผลงานในฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพทั้งหมดครับพวกเขาไม่มีเกมอุ่นเครื่องเพิ่มเติมนะผ่านแฮนดิแคปได้3เสีย3สูง2ต่ำ3เกมครับและเจ้าไปเกมเรื่องของสกอร์รวมฝั่งสเปอร์เนี่ยในช่วงอุ่นเครื่องครับผลงานก็ครึ่งๆกลางๆชนะ2เสมอ3และล่าสุดโดนบาเยิร์นถล่มไป 4-0 แฮนดิแคปผ่านได้2เสีย2มีเจ้าเกมครับสูงแค่นัดเดียวจากทั้งหมด5เกมที่เปิดออกมามีเคยพบกันแค่ครั้งเดียวครับเมื่อปี 2017 เลยสเปอร์เอาชนะปารีสได้ 4-2 ครับแฮนดิแคปเกมวันนั้นเนี่ยเปเชออกมาต่อด้วยครึ่งลูกแต่ว่าสเปอร์พลิกเอาชนะไปได้ครับตัวผู้เล่นก็ขออิงจากเกมล่าสุดแล้วกันครับฝั่งเปเช่ก่อนเลยครับเกมล่าสุดที่ลงเตะก็คือพบกับเชลซีเนาะพวกเขาจะมาในแผน 4-3-3 แน่นอนครับเอเนเก้ไม่ใช้แผนอื่นอยู่แล้วข้างหลังเนี่ยน่าจะเปลี่ยนครับผู้รักษาประตูดอนนารุมามีข่าวว่าต้องการย้ายออกจากทีมและก็ต้องเป็นลูก้าเชวาลิเย่ครับที่เพิ่งย้ายมาจอยทีมเนี่ยน่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะข้างหลังจะมีมาควินยอสและเบราโดเหมือนเดิมแบ็ก2ฝั่งเมนเดสครับและฮาคิมี่ตรงกลางชาวเนเวสวิตินยาและฟาเบนลุย3ประสานหน้าบ้านครับจะเป็นดูเอเดมเบเล่และคิชาคารัตเคเรียเช่นเดิมโดยมีบาโคราเป็น super sub ครับฝั่งสเปอร์เนี่ยจะมาในผัง 4-2-3-1 ครับเกม ไอ้ line up เนี่ยมาจากเกมที่พบกับบาเยิร์นนะครับวิคาริโอเฝ้าเสา มิกกี้ฟันเดอร์เฟนโรเมโรครับจับคู่กันเป็นเซนเตอร์ 2 ฝั่งจะเป็นสเปนและปอโรครับตรงกลางเบนทันคูและเจ้าปริญญาครับมาตาซายครับในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกปีก2ฝั่งเป็นคูดูสและจอห์นสันโดยหน้าเป้าจะเป็นลิชาลิสันครับในตำแหน่งศูนย์หน้า เกมวันนี้เนี่ยเปิดมาที่ 1.25 ครับเป็นทางฝั่งปารีสมาต่อสูงต่ำ3ลูกและไหลขึ้นไปที่ 3.25 ด้วยกันปารีสเนี่ยแน่นอนว่าต้องการแชมป์นี้แน่ๆครับเพราะว่าพวกเขาเพิ่งได้แชมป์ UCL สมัยแรกและหากคว้าซูเปอร์คัพได้ก็จะเป็นสมัยแรกเช่นกันครับปัญหาก็คือดอนนารุม่าเนี่ยต้องออกจากทีมชุดนี้แน่ๆครับเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยต้องการย้ายทีมเนาะฝั่งสเปอร์หลักๆที่จะได้เสริมเข้ามาก็คือโมเมดคูดูสและเจ้าปริญญาซึ่งเกมแรกลงเตะไปแล้วทำเสียจุดโทษไปแล้วครับสำหรับเจ้าปริญญาเปอร์เซ็นต์ในการชนะของเปเช่เนี่ยสูงมากๆครับในเกมวันนี้ออปต้าเนี่ยให้มาที่ 62.4% เลยนะฝั่งสเปอร์เนี่ยมีโอกาสที่จะชนะแค่ 18.3% เท่านั้นและโอกาสที่จะเสมอกันแล้วก็ยิงจุดโทษอยู่ที่ 19.3 นั่นคือในเชิงของสถิติครับที่ออปต้าเนี่ยหรือว่าเป็นซูเปอร์คอมพิวเตอร์เนี่ยส่งออกมาครับซึ่งก็มีโอกาสอย่างนั้นแหละกับแฮนดิแคปออกมาตรงนี้ก็ค่อนข้างจะสมเหตุสมผลครับศักดิ์ศรีต่างกันอยู่แล้วสำหรับแชมป์ถ้วยใหญ่ของยุโรปครับเพราะฉะนั้นเกมนี้เดี๋ยวว่ากันดีกว่าว่าจะอยู่ฝั่งไหนเพราะว่าค่อนข้างจะเลือกยากนะกับราคานี้ไม่แน่สเปอร์อาจจะต่อกรไหวก็ได้ครับเกมวันนี้จังหวะสวนกลับก็มีแน่ๆการพบกับปารีสเนี่ยเพราะว่าเคสที่เห็นได้ชัดที่สุดก็คือเกมกับเชลซีครับอยู่ที่โทมัสแฟรงค์เนี่ยจะไปศึกษาเกมนั้นได้ดีแค่ไหนเดี๋ยวว่ากันอีกทีว่าอยู่ฝั่งไหนตรงนี้ปักไปที่สกอร์สูงกันครับพบกันต่อในไลน์นะสำหรับคู่นี้สำหรับการเลือกฝั่งยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกครับรอบคัดเลือกเลกที่ 2 เกมนี้อิสตันบูลเปิดรังรับการมาเยือนของไวกิ้งครับจะเตะกันช่วง 5 ทุ่มเกมนี้ ผลงานจาก 6 เกมท้ายเนี่ยอิสตันบูลเอาชนะได้ 5 ครั้งครับมีเสมอแค่เกมเดียว 4 เกมหลังพวกเขาผ่านแฮนดิแคปได้ทั้งหมดสูงไป 3 ต่ำก็ 3 ครับซึ่งล่าสุดเนี่ยพบไวกิ้งเนี่ยเลยครับจบ 3-1 ไวกิ้งบ้างครับทีมเยือน 6 นัดท้ายชนะ 4 แพ้ 2 ผ่านแฮนดิแคปได้ 4 ครั้งทุกเกมที่ชนะครับและสูงไป 5 ต่ำแค่นัดเดียวเองซึ่งล่าสุดเนี่ยพวกเขาก็กลับไปเล่นในลีกนะลีกนอร์เวย์แล้วก็เอาชนะซันเดฟยอร์ดไปได้ครับที่ 2-1 พบกันมาครั้งเดียวก็คือเกมแรกเลยครับ rate วันนั้นเนี่ยมาที่เสมอตัวอิสตันบูลไปคว้าชัยที่รังของไวกิ้งได้จบสูงครับเกมวันนั้นตัวผู้เล่นจากเกมล่าสุดที่เจอกันเนี่ยไวกิ้งครับตัวหลักของพวกเขาโชว์ฟอร์มไม่ค่อยออกนะมีเพียงโจเบลที่ทำผลงานได้ดีบ้างแล้วก็สเวนเซนครับที่จบสกอร์ใส่ทางฝั่งบาซักเซเฮียได้ลูกหนึ่งส่วนตัวรุกของทางฝั่งบาซักเซเฮียเนี่ยเหล่าบรรดาผู้เล่นที่ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงโชว์ฟอร์มไม่ค่อยออกครับแต่ว่าจะมีฟูลแบ็กนะที่โชว์ผลงานได้ดีก็คือโอเปรี่ส่วนตัวรุกที่สำรองลงมาก็คือดาวิดเซลเก้ครับที่ทำประตูไปไวกิ้งเนี่ยมีปัญหาในส่วนของผู้รักษาประตูครับอิสตันบูลตรงกรอบ3ครั้งเจ้าตัวเซฟไม่ได้เลยสักครั้งเดียวครับก็เลยเสียไปทั้ง3ประตูเลยแฮนดิแคปวันนี้เนี่ยออกมาที่ครึ่งสกอร์บางที่ที่เปล่าๆครับสูงต่ำ3ลูกไหลขึ้นครับ 3.25 rate ปัจจุบัน โอกาสสูงแล้วในการเข้ารอบของอิสตันบูลครับกับเกมวันนี้ที่เจ้าบ้านยังคงออกมาต่อเนี่ยก็ด้วยความที่เกมแรกพลาดท่าแพ้แบบค่อนข้างจะขาดลอยสำหรับไวกิ้งเนาะจากรูปเกมเนี่ยทางฝั่งไวกิ้งก็มีโอกาสมากกว่านะครับจากเกมแรกแต่ว่าอิสตันบูลเนี่ยในจังหวะสวนกลับก็ทำได้ดีแล้วก็ลูกที่3ก็คือการหลุดของเซลเก้ที่ทำให้พวกเขาเนี่ยแทบจะดับหวังของไวกิ้งในเกมวันนี้เลยแต่ก็ยังต้องสู้ต่อครับสำหรับไวกิ้งเกมนี้ตีก็ยังคงมองไปที่ด้วย rate ราคานี้เนาะขออยู่บาซักเซเฮียครับดูจะมีผลงานที่ดีกว่าในช่วงหลังเนี่ย5เกมหลังพวกเขาก็ชนะได้ทุกเกม rate ที่ปอติว่าไปต่อได้ครับส่วนสกอร์รวมมันไหลขึ้นเนาะก็น่าไปสูงแต่ว่าถ้า 3.25 ตียังคงมองที่ต่ำนะเพราะว่าลูกที่4จากเกมล่าสุดก็มาช่วงท้ายเกมเลยไปที่ต่ำครับเกมนี้ 3.25 จัดไป2หมุดครับต่อและต่ำคาราบาวครับรอบคัดเลือกครับในบ้านโบตันพวกเขาเปิดรังรับการมาเยือนของเชฟเวนตี 1-4-5 ครับคู่นี้6เกมท้ายครับโบตันชนะได้5มีแพ้ไปเกมแพ้กับสต็อกพอร์ตมาครับแฮนดิแคปเนี่ยผ่านได้5เกมเสียแค่นัดเดียว0เกมแล้วก็ต่ำไปอีก6ขออภัยครับต่ำไปอีก5เกมซึ่งล่าสุดเนี่ยพวกเขาเอาชนะพิมัตอาไกมาได้นะน้องใหม่ในลีกวันครับส่วนทางฝั่งของเชฟฟิลด์เวนเดย์6เกมท้ายชนะ2เสมอ2แพ้2ล่าสุดดวลเลสเตอร์บนแชมเปี้ยนชิพอังกฤษครับจบที่ 2-1 โดยเลสเตอร์เฉือนไปได้1สกอร์ครับในส่วนของแฮนดิแคปพวกเขาผ่านได้ครั้งครับจากการเปิดออกมา4เกมเกมที่เจอกับเลสเตอร์สู้ได้ดีเลยนะเรื่องของแฮนดิแคปสกอร์รวมเนี่ยออกสูงที่2ครั้งครับ under ไป2เกมด้วยกัน10เกมท้ายเจอกันเนี่ยเป็นทีมเยือนที่ทำได้ดีกว่าเชฟเวนชนะไป5เสมอ3และโบตันเก็บชัยได้เพียงแค่2ครั้งเท่านั้นครับน่าสนใจอย่างหนึ่งก็คือการพบกันของคู่นี้7เกมหลังสุดออกสกอร์ต่ำทั้งหมดเลยล่าสุดจบ 1-1 ครับเมื่อปี 2023 ในการเจอกันตัวหลักจากเกมก่อนครับฝั่งเจ้าบ้านโบตันก่อนเลยพวกเขาจำในผัง 4-2-3-1 ครับโดยแดนกลางคนสำคัญก็คือโจรันเดลครับที่คอยสร้างสรรค์เกมเบอร์ 17 คอสเลอร์บูเบอรี่ครับทางฝั่งขวาโดยหน้าเป้าเกมวันนี้อดีตเด็กปั้นเชลซีครับต้นสังกัดปัจจุบันคือเฮาก็คือเมสันเบอร์โซครับเกมล่าสุดกับพีมัตเจ้าตัวก็ทำประตูได้ด้วยฝั่งเชฟเวนครับหลักๆแดนกลางเนี่ยจะมีดาเทเนลชาโดบาครับยืมประจำการอยู่ทำไปลูกนึงแล้วในฤดูกาลนี้ครับกับเชฟเวนโดยตัวรุกที่น่าสนใจก็คือคู่หน้าของพวกเขาครับจะมีเจมาโรยืมประจำการในแดนหน้าชาดามาเทรี่ครับคู่กันนะลงล่าตะข่ายในเกมวันนี้เปิดแรกเนี่ยจริงๆมาแค่ปอๆเท่านั้นนะตอนนี้ไหลไปที่ 1.25 แล้วคือ rate ปัจจุบันบางที่ก็เปิดมาด้วยราคานี้เลยครับถือว่าเปิดมาต่อแพงเลยสำหรับทางฝั่งเชฟเวนเรื่องของสกอร์รวมเนี่ยอยู่ที่3สกอร์ครับไอราคาพูเนี่ยมันต้องกลับฝั่งไปจริงๆแล้วมันออกมาแบบน่าจะผิดฝั่งนะฮะ คือด้วยคุณภาพเนี่ยต้องยอมรับครับว่าโบลตันเป็นรองในเกมวันนี้เพราะว่าพวกเขาก็จากลีกวันเนาะส่วนเชฟเวนก็อยู่บนลีกรองของอังกฤษก็คือแชมเปี้ยนชิพอังกฤษมันก็ต่างกันอยู่แล้วครับแต่ราคาตีมองว่ามาค่อนข้างจะแพงนะถ้าราคามันไม่ได้ผิดเพี้ยนอะไรเนี่ยตีมองว่าอยู่โบลตันได้นะสำหรับเกมวันนี้เตะในบ้านด้วยคาดว่าน่าจะเอาอยู่เพราะว่าเชฟเวนก็ไม่ได้ร้อนแรงอะไรจากเกมแรกครับแพ้เลสเตอร์มาด้วยแต่ว่าพวกเขาก็ถือว่ายันอยู่นะกับเลสเตอร์ในเกมแรกที่เปิดสนามไปแล้วก็มุดไปที่ต่ำด้วยครับ2มุดจัดไปลองต่ำครับคู่นี้ที่แอคครูสเตเดียมครับในบ้านของฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์พวกเขาจะเปิดรังรับการมาเยือนของจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ในช่วงเวลา 1:45 น.ครับ เจ้าบ้านฮัดเดอร์ฟิลด์6เกมท้ายชนะ4เสมอ1แพ้1ผ่านแฮนดิแคปไปได้4ครั้งจาก5เกมที่เปิดมาครับสูงแค่นัดเดียวซึ่ง2เกมหลังในลีกวันอังกฤษพวกเขาปรับตัวได้ดีแล้วก็โอ้โหโชว์ศักยภาพเต็มที่เลยครับ 3-0 เกมแรกกับเลตันนัดถัดมากับเรดดิ้งเนี่ยจบไป 2-0 ยังไม่เสียประตูเลยส่วนเลสเตอร์ครับเกมแรกกับเชฟเวนจบที่ 2-1 ด้วยการเฉือนเอาชัยมาแฮนดิแคปผ่านได้3ครับจากทั้งหมด6เกมเสียไปอีก3สูง2ต่ำ3เจ้าเกมครับภาพรวมออกมาถือว่าดูดีนะในช่วงอุ่นเครื่องพวกเขาก็โชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับชนะไป4เสมอ1แพ้1ครับภาพรวม6เกมเจอกันมาทั้งหมด10ครั้งเนี่ยเสมอกันเพียง2ครับและฮัดเดอร์ฟิลด์เจ้าบ้านคว้าชัยจากเลสเตอร์ได้ล่าสุดเมื่อปี 2013 ในเกม FA ครับแค่เกมนั้นเกมเดียวฮะที่เหลือเป็นชัยชนะของเลสเตอร์ถึง7เกมด้วยกันล่าสุดเจอกันในแชมเปี้ยนชิพอังกฤษจบ 4-1 ครับเกมแรกแรกที่สนามแห่งนี้จบ 1-0 ครับเลสเตอร์คว้าชัยทั้ง2นัดในซีซั่น 23-24 ฮะ ว่ากันต่อที่ขุมกำลังหลักจากเกมล่าสุดกันนะฝั่งฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์เนี่ยจะมีผู้เล่นหลักๆแล้วก็น่าจับตามองก็คือลูเบนลุตแคนครับในตำแหน่งปีกทางฝั่งซ้ายขวาเนี่ยจะเป็น โจเทเลอร์และหน้าเป้าอัลฟี่เมย์ฝั่งของเลสเตอร์ครับหลักๆของพวกเขาเนี่ยจะมีเอลครานูสนะเกมล่าสุดเนี่ยทำไป2แอสซิสต์ด้วยกันครับเวสเตอร์การ์ดมงประตูได้นะจากเกมล่าสุดกับ เชฟเวนไม่แน่ใจว่ามงน่าจะมงนะครับอีกลูกเนี่ยคือวูดฟาสตีจำได้ว่าเป็นวูดฟาสที่ทำสกอร์ให้กับทีมก็คือกองหลังทั้งคู่แล้วก็3ประสานด้านหน้าเนี่ยจะมีมาวีดิดี้ฟาตาวูและอายิวที่ยังไม่ทำประตูให้กับทีมในอันนี้คือ stat ในแชมเปี้ยนชิพนะครับเกมนี้ครึ่งลูกครับไหลขึ้นไปครึ่งควบแล้วปัจจุบันแต่ว่าถ้าอยู่ทีมต่อเนี่ยน้ำล้นเลยนะถ้าครึ่งควบอะเนาะสูงต่ำอยู่ที่3สกอร์ครับเกมวันนี้เลสเตอร์มาต่อเรื่องของคุณภาพเนี่ยก็รู้ดีอยู่แล้วครับว่าเลสเตอร์ค่อนข้างจะเหนือกว่าเพราะว่าพวกเขาเพิ่งหล่นมาจากพรีเมียร์ลีกเนาะส่วนทางฝั่งฮัดเดอร์ฟิลด์ครับออกสตาร์ท2เกมแรกในลีกได้ค่อนข้างจะดีมากๆเกมในบ้านพวกเขาก็ค่อนข้างจะแกร่งครับแต่อย่างหนึ่งที่มันชัดเจนก็คือเลสเตอร์ครับพบกับฮัดเดอร์ฟิลด์เนี่ยข่มมิดเลยนะพวกเขามักจะชนะอย่างสม่ำเสมอเลยโดยชนะ5จาก6นัดหลังสุดครับยิงประตูรวมกันเนี่ยถึง16ลูกเลยสำหรับเลสเตอร์ที่มองว่ายังคงแข็งกว่าฮัดเดอร์ฟิลด์เยอะเรื่องความมั่นใจก่อนลงสนามก็สำคัญครับเรื่องของ head to head ชัดเจนมากๆไปที่เลสเตอร์เลยเกมวันนี้ไม่ต้องคิดเยอะครับเพราะว่าชนะแค่สกอร์เดียวก็สามารถเข้าวินได้แล้วเนาะสำหรับวันนี้ส่วนเรื่องของสกอร์รวมติไปที่สูงนะเกมนี้ 2-1 ประมาณนั้นครับจิ้งจอกสยามเฉือนนะตามทรรศนะของตีตามนี้เลยครับ สนามถัดมาครับรายการเดิมเชลแนมจะดวลกับเอ็กเซเตอร์เวลาเดียวกันครับ 1:45 น.ว่ากันที่ผลงานเจ้าบ้านก่อนเลยทั้งหมดในช่วง 6 เกมหลังสุดที่ลงสนามเนี่ยพวกเขาชนะได้2เสมอ1แพ้3ครับผ่านแฮนดิแคปได้หมด3ครั้งเสียไป3ต่ำตลอด3เกมท้ายและล่าสุดเนี่ยแพ้กับเชสเตอร์ฟิลด์มา 2-0 ฟอร์มไม่ค่อยดีครับในช่วง2เกมแรกในลีก2เนี่ยพวกเขาแพ้ทั้ง2เกมเลยส่วนทางฝั่งของเอ็กเซเตอร์ครับ6เกมท้ายสามารถคว้าชัยไปได้4เสมอ1แพ้1 2เกมแรกในลีกครับเกมแรกพลาดท่าแพ้ดอนคาร์เตอร์มา 1-0 ครับนัดถัดมาโชว์ฟอร์มเยี่ยมด้วยการเอาชนะถล่มแบล็กพูลในบ้านของตัวเองไป 4-1 ผ่านแฮนดิแคปได้4จาก6เกมสูง3ต่ำ3ครับแต่ว่าแนวโน้มในช่วงหลัง4เกมหลังเนี่ยออกต่ำถึง3เกมเลย เจอกัน10ครั้งเสมอกัน2ครั้งครับแบ่งชัยไปทีมละ4ครั้ง2เกมหลังสุดเอ็กเซเตอร์คว้าชัยได้ทั้ง2เกมครับในการพบกันผ่านแฮนดิแคปได้ทั้ง2นัดครับเป็นทางเอ็กเซเตอร์นะที่ออกมาเป็นรองในเกมล่าสุดที่ปอครับ ตัวผู้เล่นหลักจากเกมล่าสุดของเชลแนมครับมีผลงานที่ไม่ดีกันสักคนอะถ้าเอาตรงๆจะมีอีตอน อาเชอร์ครับที่โชว์ผลงานได้บ้างเป็นแบ็คทางฝั่งซ้ายเล่นหลัง 5 นะทางฝั่งของเชลแนมเนี่ยไรอันบูมครับมิดฟิลด์ตัวรุกและศูนย์หน้าของพวกเขาจะมีเรเอนเกิลยืนประจำการอยู่ฝั่งของเอ็กเซเตอร์ครับนี่เลยมีผลงานกันบ้างครับก็จะเป็นวิงแบ็กทางฝั่งซ้ายเช่นกันนิคแนนครับโอ้โหถ้าชื่อแบบนี้เน้นๆเนี่ยน่าจะมาจากฟินแลนด์แน่นอนลีดโครครับตำแหน่งมิดฟิลด์1ประตู1แอสซิสต์ในลีกไม่ธรรมดาและหน้าเป้าเจเดนวาเรฮัมครับในตำแหน่งศูนย์หน้า1ประตู1แอสซิสต์เช่นกัน นัดนี้ยังไม่นิ่งครับที่ครึ่งลูกและปอเป็น2 choice เป็นทางฝั่งของเอ็กเซเตอร์แน่นอนครับเกมนี้มาต่อสูงต่ำ 2.75 2 ครึ่งเป็นอีก choice หนึ่งครับเอ็กเซเตอร์เนี่ยดูเป็นฝ่ายที่จะได้เปรียบกว่าเหนือกว่าในทุกมุมครับทั้งสถิติฟอร์มแล้วก็ความต่อเนื่องในฤดูกาลนี้เนี่ยทางฝั่งเจ้าบ้านเชลแนมไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแพ้ทั้ง2เกมแรกแล้วก็เกมในบ้านเนี่ยก็ไม่ได้ดูจะแข็งแกร่งอะไรเลยตีมองว่าทางฝั่งเอ็กเซเตอร์ภาพมาดีกว่ากับ rate นี้เนี่ยอยู่เอ็กเซเตอร์ได้นะแม้ว่าจะมาเยือนก็ตามครับที่เสมอถ้ารับน้ำได้กับ rate เสมอเนี่ยตีว่า safe ชัวร์แล้วก็ไปที่สกอร์ต่ำครับคู่นี้จัดไป2หมุดฮะเกมที่โอ๊กเวลครับบาร์นลีย์ดวลกับฟลีตวูดทาวน์รอบเวลาเดียวกัน โดย 6 เกมท้ายของบาร์นลีย์ครับพวกเขาชนะได้3เสมอ2แพ้1เกม2เกมในลีกวันเนี่ยคว้าชัยได้ทั้ง2เกมเลยครับแฮนดิแคปผ่านได้3เสีย3สูงตลอด5เกมท้ายฟลีตวูดบ้าง6เกมท้ายในชนะได้5เกมมีแพ้ไปนัดเดียวเท่านั้นครับแฮนดิแคปผ่านได้4จาก5ครั้งที่เปิดมาสูง3ต่ำ2และล่าสุดเนี่ยเอาชนะบิตเทิลโรเวอร์มา 2-1 เกมแรกกับบาร์เน็ตเนี่ยก็ชนะ 2-0 ครับฟอร์มดีทั้งคู่เลยจากการพบกันเนี่ยมีเสมอกัน3ครั้งเท่านั้นครับฝั่งเจ้าบ้านสามารถคว้าชัยไปได้6เกมครับสำหรับบาร์นลีย์ส่วนทางฝั่งทีมเยือนฮะฟลีตวูดเนี่ยเอาชนะได้แค่เกมเดียวเท่านั้นเองเมื่อปี 2015 เลยครับชัยชนะล่าสุดของฟิตวูดทาวน์เรื่องของแฮนดิแคปครับผ่านได้ทั้งหมด 7 จาก 10 เกมครับสำหรับเจ้าบ้านบาร์นลีย์สูงไปทั้งหมด 5 ครั้งต่ำ 5 ครั้ง แต่ว่าช่วงหลัง 6 เกมท้ายเนี่ยมีต่ำแค่นัดเดียวเท่านั้นครับการพบกันของคู่นี้บาร์นลีย์ผู้เล่นหลักครับจะมีมิดฟิลด์ตัวรุกอย่างอดัมฟิลิปคอยสร้างสรรค์เกมให้กับทีมครับทำไป2แอสซิสต์แล้วในลีกครับส่วนปีกตัวเก่งของทีมเนี่ยจะมีเดวิดไครอดันครับยืนประจำการอยู่ซ้ายทำไป2ประตูขวาเบอร์ 7 ครับเครันวิกเกอร์ยืนประจำการอยู่หน้าเป้าจะเป็นแม็กโกริตฝั่งฟิตวูดบ้างฮะด้านกลางของพวกเขาจะมีเอเรียตบอลครับยืนประจำการอยู่และหน้าเป้าตัวคมหวังก็คือวิลเดวิดครับทำไป3ประตูแล้วในลีกผลงานดีมากๆจาก2เกมเท่านั้นนะครับแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาครึ่งควบเจ้าบ้านบาร์นลีย์มาต่อครับสูงต่ำ 2.75 ด้วยกันบาร์นลีย์เนี่ยทำผลงานได้ดีในฤดูกาลใหม่ครับพวกเขาชนะทั้ง2เกมในเกมเปิดซีซั่นส่วนฝั่งฟิตวูดทาวน์เนี่ยก็เล่นได้แกร่งในลีกเหมือนกันครับโดยกวาดชัยชนะทั้ง2เกมแรกของฤดูกาลมาเช่นกันตีมองว่าเกมนี้เนี่ยบาร์นลีย์ดูจะมีความเหนือกว่าเล็กน้อยครับแล้วก็ได้เล่นในบ้านด้วยเกมนี้เพียงชนะมันก็ผ่านได้แล้วเนาะกับแฮนดิแคปที่ตั้งออกมาอาจจะเหนื่อยหน่อยสำหรับบาร์นลีย์เกมนี้ครับฟิตวูดก็มาแบบมั่นใจเหมือนกันเพราะว่ากำลังฟอร์มดีปักไปที่บาร์นลีย์ครับแล้วก็สกอร์สูงครับคู่นี้ตามทรงครับไปตามเกมเลยสนาม 7 ที่เซนต์แอนดริวครับเกมนี้เบอร์มิงแฮมดวลกับเชฟฟิลด์เตะกันช่วงตี 2ฮะคู่นี้ถัดมา 15 นาทีโดยเจ้าบ้านเบอร์มิงแฮมเนี่ยลงเตะ 6 เกมท้ายชนะ 3 แพ้ไป 2 ครับล่าสุดเปิดลีกกับอิปสวิชจบเสมอ 1-1 ผ่านแฮนดิแคปได้ 3 เสีย 2 มีเจ้าเกมสูงแค่นัดเดียวครับต่ำไป 5 นัดด้วยกันเชฟฟิลด์6เกมท้ายชนะ 4 แพ้ 2 เกมหลังสุดครับและล่าสุดเปิดลีกไม่สวยครับด้วยการแพ้ให้กับบริสตอลถึง 4-1 ย่อยยับเลยครับแฮนดิแคปผ่านได้ 3 เสีย 3 สูง 5 เกมต่ำแค่นัดเดียวทิศทางของสกอร์รวมเนี่ยออกสวนทางกันครับคู่นี้ 10 เกมที่เจอกันค่อนข้างสูสีมากๆครับแบ่งชัยไปทีมละ 3 ครั้งมีเสมอ 4 เกมแต่ว่าช่วงหลังเนี่ยต้องให้ทางฝั่งเชฟฟิลด์นะที่ดูดีกว่าแต่ว่าพบกันล่าสุดก็ 2023 เลยครับในแชมเปี้ยนชิพอังกฤษซีซั่น 22-23 จบ 1-1 เกมแรกครับนัดถัดมาจบ 2-1 เชฟฟิลด์สามารถคว้าชัยไปแฮนดิแคปจากทั้งหมดในช่วง 10 เกมเนี่ยเจ้าบ้านเบอร์มิงแฮมครับผ่านได้ถึง 7 ครั้งเสียแค่ 3 สูงเนี่ยออกครึ่งๆครับที่ 5-5 ผังรายชื่อจากเกมล่าสุดครับเบอร์มิงแฮมใช้เป็นแผน 4-2-3-1 นะโดยแดนกลางจะมีอิวตะและแพ็กซึงโฮครับคุมเกมแดนกลางตัวรุกที่น่าสนใจก็ยังคงเป็นเจสแตนฟิลเช่นเดิมครับดิมารอยเกและทางฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นเคซี่แอนเดอร์สันครับยืนประจำการอยู่ฟูรุฮาชิหน้าเป้าครับฝั่งของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับพวกเขาจะใช้เป็นกัสตูเวอร์ฮาร์เมอร์และคารัมโอไฮครับคอยสร้างสรรค์เกมตรงกลางให้กับทีมโดยหน้าเป้าเนี่ยจะเป็นหน้าที่ของไทริสแคมเบลครับที่ลงล่าตะข่ายในเกมวันนี้เรื่องของแฮนดิแคปเนี่ยออกมาที่ปปเกมนี้เจ้าบ้านเบอร์มิงแฮมมาต่อที่เซนต์แอนดริวครับในบ้านของตัวเองสูงต่ำอยู่2สกอร์ครึ่งครับ คือเบอร์มิงแฮมเนี่ยเป็นทีมที่ไม่แพ้ใครในบ้านตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์นะครับพวกเขามีผลงานที่ยอดเยี่ยมก็โอ้โหกี่เดือนแล้วอะตั้งแต่กุมภายังไม่แพ้เลยนะที่เซนต์แอนดริวเนี่ยผลงานดีมากๆส่วนเชฟฟิลด์ครับผลงานในช่วงเปิดซีซั่นกุนซือลูเบนโซเลสเนี่ยต้องหาสมดุลใหม่แล้วเพราะว่าแพ้บริสตอลแบบค่อนข้างจะเละเทะแล้วก็เป็นความผิดพลาดของกองหลังครับผู้รักษาประตูก็โอ้โหโดนเละคือโดนไป4ลูกเนี่ยมันไม่ปกติแล้วต้องปรับกันอีกพอสมควรซึ่งเกมวันนี้แค่ปอติว่าอยู่เบอร์มิงแฮมได้นะกับเกมวันนี้ถ้าอยู่เชฟฟิลด์ค่อนข้างจะเสี่ยงเกินไปครับดูจากฟอร์มได้เรื่องของสกอร์รวมไปสูงที่2ลูกครึ่งเลยเกมนี้ไปที่ทีมต่อและสกอร์สูงครับ7คู่วินวันนี้ครับสรุปแนวทางกันเลยคู่แรกครับซุปเปอร์คัพเกมนี้ตีเลือกอยู่สกอร์สูงไปก่อนครับส่วนฝั่งไหนเดี๋ยวเจอกันในไลน์อิตันบูพบกับไวกิ้งไปที่อิตันบูครับและสกอร์ต่ำโบตันเชฟเวนครับไปที่โบตันและสกอร์ต่ำครับฮัดเดอร์ฟิลด์พบเลสเตอร์เกมนี้ยังไงก็ต้องเลสเตอร์และสกอร์สูงเชลแนมพบกับเอ็กเซเตอร์เอ็กเซเตอร์ฟอร์มดีกว่าครับชัดเจนคู่นี้ไปทีมเยือนและสกอร์ต่ำบาร์นลีย์พบกับฟลีตวูดทาวน์เกมนี้ยังไงก็ต้องเลือกอยู่เจ้าบ้านบาร์นลีย์ครับและไปสกอร์สูงเบอร์มิงแฮมพบกับเชฟฟิลด์เบอร์มิงแฮมผลงานดีกว่าจากเกมแรกเปิดสนามเนี่ยตีคาดว่าวันนี้เอาอยู่แล้วก็เกมในบ้านแกร่งมากๆครับที่เซนต์แอนดริวเลือกที่เบอร์มิงแฮมและสกอร์สูงครับจบครบทั้ง7คู่ตรงนี้กับตี๋อ้วนครับฝากกดถูกใจและ Subscribe ให้หน่อยนะครับหากสนใจรับแนวทางเพิ่มเติมกับปักหมุด VIP มาเจอกันได้ลิงก์ในคอมเมนต์ใต้คลิปฝากไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดี